กาแฟให้ลาเล่นนำแน่เด้อเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยพูดอะเบิ่งเบิดเบิ่งน้อง เออให้น้องบายแน่อย่าหยุมผมเขาเน่เน่ <laughs> เขา ใบเขาอย่าหยุมผมเขาเดี๋ยวเขาสิใจหายเด้อนั่นกาแฟเอ้ย กาแฟเอ้ยเอออืม โอ้นอนเนมกันเสย <laughs> อย่าหยุมผมพี่นะอย่าหยุมผมพี่นะ เออ อืม <laughs> ไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวบายสำนีก็มีแห้ง <laughs> อืม อืม หลานสิมานอนอีกติลูกหืม มานอนที่นอน อากาศมันเย็นหนูจะมานอนที่นอนจ้า อากาศมันเย็นจ้า หนูขอนอนที่นอนจ้า ปวดปวด แม่ตาย เอ้ยนอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้วเอานอนเฝ้ากันเอา เออพี่กาแฟเฝ้าน้องเด้อ เออ นอนเฝ้ากันนอนเฝ้ากัน มีพี่อยู่นำสิอุ่นใจอยู่เด้ เนาะ อ่ะนอนลงนอนลงเออนอนนำกันนอนนำกัน เนี่ย เจ้าจังใด หึ เอา บ่ทันง่วง อีหล่าบ่ทันง่วงบางพีเพิ่นก็นอนแนมน้องเพิ่นอยู่ <laughs> อืมคันใหญ่เลย มีหม่องถูดีแต่น้อ ทั้งถูทั้งเล่น น้องส่งคือสิบ่นอนดอกค่ะตาเหลียกมันๆอยู่ อืม พี่กาแฟเขามานอนนำละแหม พี่กาแฟเขามาอยู่เป็นเพื่อนละแหม เล่นไผเล่นมันเลยค่ะนี่ จึ๊ดจึง สายตาสายตา มาแล้วมาแล้ว ตอกแตกตอกแตกมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ่า ตอนนี้ ใบข้าว กับเพื่อนซีของเขา กำลังเข้ามาเล่นด้วยกันอีกนะคะนี่ นานแล้วนะคะที่น้องไม่ได้เข้ามาเล่นด้วยกันนะคะนี่ อืม วันนี้บรรยากาศดี ต่างคนต่างอารมณ์ดี พี่กาแฟก็ได้นอนแล้วนะคะ น้องใบข้าวก็นอนนอนอิ่มแล้วนะคะก็ตื่นมาเล่นนะคะ มีหมองเด่นดีคักเนาะ คนนี้ก็นอนเฝ้าน้องดีดี <laughs> อู้อู้อู้หนูจะปีนไปใส่ลูก หืม โอ้โอ้ โอ้ จะไปไหนจะไปไหนหืม หนูจะไปไหนพี่กาแฟก็อยู่นี่ได้ล่ะ โอ้ สุดยอดสุดยอดเด็กหน่อย <laughs> พนพน พน นั่นนั่น เอาขาออกไปเฮ็ดหยัง แน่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  เอาบ่แม่นช่องนั้นมันอันหัวออกได้อยู่ติล่ะ หืม เออกาแฟกาแฟดมตูด โอ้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 เหยียบหางเขาโอ้โอ้โอ้กาแฟเออเออเหยียบหางเขา หืมหืม อย่าเหยียบหางเขาแม่ลูก สิเหยียบหางพี่เนาะ พุ่นพุ่นนักเลงหน่อยนักเลงหน่อย พุ่นพุ่น แฟเอ้ย แฟห้วยห้วย ห้วย อย่าไปจับหางเขา เขาคู เขาคูไว้เขาบ่ให้จับหาง แม่บอกว่าอย่าไปจับหางเขา เขาบอกอย่าจับหางเขามันสิกินไก่เขาว่า ถอยจากเลยวะ เจอพี่กาแฟคูบัดเดียวถอยจากเลยวะ อันนี้สิไปเล่นจับแต่หางเขาเนาะ เอ๊ เล็กหน่อยนี่เนาะ นั่นนั่นนั่นกาแฟ <laughs> ให้เขาจับแน่นี่ก็ได้ โอ้ยน้องจับแน่ก็บ่ได้ยังคือสิหวงแท้หางนี่หืมเนาะใบข้าวอืมอีหล่าก็ฮู้ว่าพี่เขาหวงหางก็อย่าจับหางค่ะก็อย่าจับหางเขาตัวกาแฟเล่นนำกันปุ่นปุ่นอุ้ยองครักษ์มาหลายแล้วบัดนี้ปุ่นพี่โซดาก็มาเอ้าอือลักกี้ก็อยากมานำหมู่อืมอุ้ยเขาไปไหนกันหนุนเยอะแยะเลยแต่ว่าตั้งนี่จ้องหน้ากันอยู่ <laughs> ตั้งนี่จ้องหน้ากันเขาน้องหมู่เขาไปใส่กันผุนกาแฟบ่ได้งึดนอนเฝ้าน้องอย่างเดียวอะกาแฟไปในเขาบ่แปไปเที่ยวในเขาบ่พุ่นพุ่นเขาพากันไปเที่ยวพุ่นไปบ่โอ้โอ้ไปเว้ยโอ้ไปอีหลีพุ่นอ้าวพี่กาแฟไปแล้ววายเขาไปแล้วไม่มีเพื่อนแล้วเนี่ยก็พากันไปเที่ยวละพุ่นไปไปในเขาเด้อเออให้หนูไปนำแน่เออให้อีหลาไปนำแน่อีหลาก็อยากไปเด้อเออเออเหงาและไม่มีเพื่อนเล่นไปขุดหลุมอีกแล้วมันยังจะเป็นหลุมใหญ่